ได้เวลาแปรรูปโกโก้เป็นเมนูแสนอร่อย ว้าวว้าวว้าวเมื่อตอนที่แล้วหลังจากที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลโกโก้แล้วนำมาหมักและทำเมล็ดแห้งไปแล้วโดยส่วนใหญ่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ก็จะขายเมล็ดแห้งเป็นวัตถุดิบให้แก่โรงงานอุตสาหกรรมในตอนนี้จึงอยากจะนำเสนอวิธีการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้แก่เมล็ดโกโก้ของเราเพื่อเป็นแนวทางหรือความรู้ในการผลิตเม็ดโกโก้คุณภาพดีและส่งเสริมการรวมกลุ่มในท้องถิ่นให้สามารถขับเคลื่อนโกโก้ไทยไปได้ไกลระดับสากล สำหรับตัวอย่างการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของโกโก้ให้สูงขึ้นอย่างเช่นร้านกาดโกโก้สาทรกรุงเทพมหานครที่ทำการรับซื้อเมล็ดโกโก้แห้งจากสวนของเกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกจากทางร้านโดยรวบรวมผลผลิตที่มีคุณภาพจากจังหวัดเชียงใหม่ชุมพรประจวบคีรีขันธ์และจันทบุรีนำมาแปรรูปผ่านกระบวนการคัดเมล็ดและนำไปคั่วด้วยเครื่องจักรแล้วทำการแยกเนื้อในเมล็ดที่เรียกว่าโกโก้นิบกับเปลือกหุ้มเมล็ดออกจากกันจากนั้นนำโกโก้นิบเข้าเครื่องบดอีก3วันพร้อมแต่งรสโกโก้ตามต้องการจากนั้นลดอุณหภูมิโกโก้ให้เย็นลงแล้วนำใส่แม่พิมพ์ทำให้เย็นลงจนแข็งตัวกลายเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่พร้อมจะถูกนำไปสร้างสรรค์เป็นสินค้าต่างๆมากมายเช่นช็อกโกแลตแท่งเครื่องดื่มไอศกรีมเบเกอรี่เป็นต้นพร้อมวางจำหน่ายในร้านคาเฟ่ช็อกโกแลตใจกลางกรุงเทพถือเป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ได้เป็นอย่างดีและมีโอกาสที่วัตถุดิบจากท้องถิ่นไทยจะก้าวไปสู่ระดับสากลอีกด้วย
ว้าน่าทานมากเลยเยอะ
และนอกจากนี้เรายังมีตัวอย่างของการรวมกลุ่มเพื่อแปรรูปโกโก้ภายในท้องถิ่นตามวิถีเกษตรอินทรีย์นั่นคือโกโก้วัลเล่อำเภอปัวจังหวัดน่านที่นี่ส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในท้องถิ่นรวมกลุ่มแปรรูปโกโก้ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าต่างๆให้แก่กลุ่มคนรักสุขภาพมากมายเช่นช็อกโกแลตแท่งเครื่องดื่มเบเกอรี่และของใช้ในชีวิตประจำวันเป็นต้นโดยมีพื้นที่วางจำหน่ายในร้านคาเฟ่ช็อกโกแลตและต่อยอดไปถึงรีสอร์ทเป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้และการท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้อย่างดีเยี่ยม
พอเราเก็บเกี่ยวมาใช่ไหมคะ เราก็จะมีหมัก ค่ะ มีหมัก มีตาก แล้วก็เอามาคั่ว process เขาก็จะคล้ายๆกาแฟ แต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ ตัวส่วนของโกโก้เนี่ย คือเขาจะมีกลิ่นแล้วก็มีรส เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น process คล้ายๆกับกาแฟผสมไวน์ หมักในพวกถังพลาสติก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางตัวก็หมักในถังไม้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึง ต้องดูผลผลิตของตัวเองนะคะ ว่าจะต้องใช้ประมาณไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งขั้นตอนการตาก อย่างบางที่ก็จะ fix เลย 7 วันพลิก 15 วันพลิกอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน เราก็จะต้องดูทั้งสีทั้งกลิ่นเขาด้วยค่ะ มาตากเสร็จก็ต้องคั่ว คั่วเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีเครื่อง ก็จะแยกกาก กับแยกเนื้อออกนั่นแหละค่ะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ ก็ถึงจะเอาไปเข้าเครื่อง เครื่องเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่อง ถ้าภาษาของอุตสาหกรรมคือเครื่อง conching ที่นี่ส่วนใหญ่เราก็จะให้มีชุมชนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วม โดยปกติช็อกโกแลตเนี่ย ถ้าตามทั่วไปใช่ไหมคะ เขาจะใช้พวกเครื่องจักรพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่เราก็เหมือนอยากให้มันเป็นโกโก้ที่บริสุทธิ์อะค่ะ เราก็เลยจะมีบางขั้นตอนที่เราต้องใช้มือคนทำแทนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็คือต้องดูก่อนว่าแต่ละที่เนี่ย ดูกำลังของแต่ละพื้นที่ก่อนว่าเหมาะสมไหมอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางที่อาจจะเหมาะสมกับเครื่องจักรมากกว่า เพราะต้องเข้าใจว่าถ้าเราใช้แรงงานคนเนี่ยต้นทุนเราก็จะสูงขึ้น ก็คืออันนี้มันแล้วแต่ว่าผู้ประกอบการจะเลือกในทิศทางใด เอาอันที่เหมาะสมแล้วที่เป็นประโยชน์ต่อเราที่สุดดีกว่า ค่ะ
แทนแทนแทนและณเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับเมนูโกโก้แสนอร่อยนั่นก็คือโกโก้บาร์หรือช็อกโกแลตแท่งนั่นเอง จากเมล็ดโกโก้กว่าจะมาเป็นโกโก้บาร์แบบนี้ก็ต้องผ่านกรรมวิธีอะไรบางอย่างนะเรามาดูกันเลยค่ะ
ที่เราเห็นที่สวนใช่ไหมคะ ตรงนั้นจะเป็นการแยกเปลือกออกจากตัวเนื้อโกโก้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามาเข้าเครื่องนี้ เครื่องนี้เขาก็จะเรียกว่าเครื่อง conching มันเป็นเครื่องแบบบีบอัดอะค่ะ ให้ตัวโกโก้เนี่ยเหลว ใช้ระยะเวลาประมาณ 36 ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นภาษาของทางอุตสาหกรรมตัวนี้จะเรียกว่าโกโก้แมส อันนี้เราก็จะเทลงบนพื้น เทลงครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น dark 67 ก็คือมีตัว dark 100% นะคะ อยู่ 67% แล้วก็ อีก 33% ที่เหลือก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลโตนดเนี่ย เขามีค่า GI ที่ต่ำอะค่ะ คนที่รักสุขภาพอะค่ะ เขาก็จะเลือกทานน้ำตาลโตนด เพราะว่า คนที่เป็นเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถทานได้ อันนี้เขาเรียกวิธีการ tempering ค่ะ ก็คือการปรับอุณหภูมิให้กับช็อกโกแลตค่ะ ปกติตัว ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ถ้าเขาออกมาจากเครื่องค่ะ เครื่อง conching อะค่ะ อุณหภูมิเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 องศาได้ เวลาเรามาปรับอุณหภูมิที่นี่เพื่อให้เขามีอุณหภูมิลดเหลือประมาณสัก 29-30 องศา เพื่อให้เขาเนื้อเขาอะค่ะ มัน smooth มากขึ้น พอ temp เสร็จปุ๊บ ถ้าเราสังเกตค่ะสีมันจะเริ่มเปลี่ยน เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาผสมกับส่วนที่เหลือ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ชำนาญนะคะ เราต้องใช้ตัวอุณหภูมิอะค่ะ ใช้วัดอุณหภูมิเขา หลังจากนั้นเท ตัวนี้ ลงเข้าไปในโมนนะคะ ก็คือพิมพ์อะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่ได้มาจากต้นเมื่อกี้ <laughs> พอได้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะเคาะวิธีการเคาะ ทำไมถึงเคาะ เพื่อเราจะได้ไล่ฟองอากาศ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือท็อปปิ้ง ก็คือใส่หน้าค่ะ แล้วแต่ที่เราชอบ หรือว่าปกติตามท้องตลาดทั่วๆไปอะค่ะ เขาก็จะใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ที่เรารู้จักกัน หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเข้าตู้เย็นค่ะ เข้าตู้แช่ แช่ไว้อีกประมาณสัก 15 นาทีค่ะ ค่ะ พอ 15 นาทีเขาก็จะเซตตัว พอเซตตัวปุ๊บ เราก็จะดึงเขาออกจากโมน
ว้าวว้าวว้าวและแล้วก็กลายเป็นโกโก้บาร์ที่พร้อมทาน
โอ้โหน่าทานมากเลยครับ
หรือใครจะนำไปทำอาหารหรือเครื่องดื่มต่อก็ไม่ว่ากัน ช่างภูมิใจที่โกโก้ของเราปลูกได้เองแปลงร่างเป็นอาหารได้สารพัดและมีประโยชน์มากมาย จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะคะ รักนะโกโก้
ผมก็รักพี่นะครับ รักนะรักนะ <laughs>